เรียบร้อย เรียบร้อยอีกตัว โอ้ ใครบอกว่าปืนนี้มัน patch นี้มัน damage มันเหมือนมดกัดนะเนี่ย มันก็ ไม่เสมอไปนะ โอ้ย โอ้โห ต้น <laughs> ยอดหญ้าบังกระสุน อือหือ เก้าสิบสามเมตร โอ้ my god ไม่ตาย โอ้โห เรียบร้อย เก้าสิบสองเมตรแล้ว เรียบร้อย ตายคาหน้าต่างไปหนู โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้นะครับเราอยู่กับปืน M สิบสาม นะครับ ปืน เอ อาร์ จากภาค Modern Warfare นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าปืนนี้เป็นปืน เอ อาร์ ที่เล่นค่อนข้างง่ายนะครับ ด้วยที่ปืนนั้นแรงถีบน้อยนะครับ แต่ปืน fire rate ค่อนข้างสูงนะครับ แต่การคุมปืนนั้นกลับทำได้ง่ายมากๆนะครับ แต่ข้อเสียมันก็มีเหมือนกันนะครับ ด้วย fire rate ที่ค่อนข้างสูงนะครับทำให้ต้องแลกมากับ damage ที่ค่อนข้างเบานะครับ ซึ่งในการฆ่าบางครั้งก็ต้องใช้กระสุนเยอะพอสมควรนะครับผม ปืนนี้ก็จะใช้ได้ดีที่สุดนะครับในระยะกลางนะครับ ถ้าไกลออกไปนี่ก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่า damage มันเบานะครับ มันไม่ไหวนะครับ ยิงใน patch นี้นะครับ ระยะไกล <laughs> อย่าไปหวังนะครับ เพราะปืน Vanguard แดกหมดนะครับผม <laughs> เอาละครับว่าแล้วก็เดี๋ยวไปดูเซตของแต่งที่ผมใช้กันนะครับ M สิบสาม นี่เลย กระบอกนี้ครับ สวยๆเท่ๆ ชิ้นแรกก็จะเป็น muzzle นะครับ ก็จะเป็นตัวสุดท้ายเลยนะครับ ตัวนี้จะได้เก็บเสียงแล้วก็บวก damage แรงไปนะครับผม ชิ้นต่อมาบาเรลผมก็จะใส่เป็นตัวนี้ตัวสุดท้ายเหมือนกันครับ ตัวนี้จะเป็นบาเรลที่ยาวที่สุดแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะได้ในเรื่องของ damage แรง Bullet Velocity แล้วก็ Recoil Control นะครับผม แล้วก็ scope นี้ผมจะใช้เป็น ตัวนี้นะครับ จะเป็น Thermal Optic นะครับผม จะคล้ายๆกับ Night Vision นั่นแหละครับ แต่ตัวนี้จะไม่ใช่ scope ที่จับความร้อนนะครับ ซึ่งที่ผมใส่ scope ตัวนี้ไปนะครับ ก็เพราะว่าในแผนที่เนี่ยมันมองคนยากมากๆนะครับ ก็พวกถ้าเป็นพวก scope จับความร้อนหรือ scope จำพวกเนี้ยผมว่ามันทำให้มองเห็นคนง่ายขึ้นนะครับผม ชิ้นต่อมาก็จะเป็น Under Barrel นะครับ ก็แนะนำเป็นตัวนี้เลย ตัวที่สาม Commando Foregrip นะครับ ปืนจะนิ่งมากๆเลยตัวนี้ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็น magazine นะครับ ผมก็ใส่ไปเลย หกสิบ นัดนะครับ บางทีมันยิงไม่พออย่างนี้นะครับ หกสิบ นัด เพราะปืนมัน fire rate ค่อนข้างสูงนะครับ ยิงแป๊บๆหมดแป๊บๆหมดนะครับผม เอาละของแต่งก็คร่าวประมาณนี้นะครับผม สำหรับปืน M สิบสาม นะครับ ใน patch นี้มันจะสู้ปืนภาค Vanguard ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปชม gameplay กันเลย โอ้โห ใครยิง โอ้โหเกาะแตก โอ้ยโอ้ย อือหือเก้าสิบสามเมตร โอ้โห ว้าว เอาเรื่องอยู่นะ โอ้โห โดนแต่ไม้ โอ้ my god ไม่ตาย สุดยอดเลย นี่แหละครับข้อเสียหลักๆ แม่ง damage เบา รัวก็จริงครับ แต่ damage เบามาก โอ้โห กระสุนหมด อือหือ นั่นแหละครับ มีข้อดีมันก็ต้องมีข้อเสีย อือหือ ทางโน้น อือหือ ใครวะ โอ้โห เรียบร้อย เก้าสิบสองเมตรฮะ มา ส้มอยู่นี่แหละมา เรียบร้อยอีกแล้ว โอเค รักษาระยะห่างไว้ฮะ โอ้โห เกาะแตก โอ้โห นี่ขนาดหกสิบนัดนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยู่ไหนแล้ววะ เคาะ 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 คิดดูครับ นี่หกสิบนัดนะฮะ <laughs> แม่งยิงตัวหนึ่งบางทีไม่พอเลย วิ่งมาแล้วฮะ กดใส่เลย กดใส่เลย เกาะแตก เรียบร้อยครับ ร้อยเจ็ดเมตร เสียงใคร เสียงใคร ระแวง ตรงนี้มุมดีฮะ เอ้า เพื่อน โอ้โห อ่ะ เรียบร้อย มองยากครับเมื่อกี้ เรียบร้อยเข้ามาแบบนี้ก็สวยสิ อืมรีโหลดนะฮะ บ้านข้างหน้าถ้าจะเยอะ เฮ้ย มีคนขับรถมา อืม หัวแตกไปเลยสิครับ ใจหมด ก็แตกโอเคเพื่อนจัดการได้แล้วครับ มา อุ้ยก็ ใครขับรถมาอีกวะ โอ้โหไม่แตกฮะเกาะไม่แตก เฮ้ย ว้าย เฮ้ย เรียบร้อย เรียบร้อยอีกตัวโอ้ ใครบอกว่าปืนนี้มันแพทนี้มัน damage มันเหมือนมดกัดนะเนี่ย มันก็ ไม่เสมอไปนะ โอ้ยโอ้โหต้น <laughs> ยอดหญ้าบังกระสุน ผมงงยิงโดนยอดหญ้า โอ้โหไอเวนตะไล เฮ้ยเฮ้ยขึ้นทำไม <laughs> โอ้ตายเถอะ <laughs> เอาระเบิดไปกินก็แล้วกัน มาขอวัดหน่อยโอ้โห อืมตายไป ตายบนดาดฟ้าไปเลย เรียบร้อยตายคาหน้าต่างไปหนู โหโดดมาเพียบเลย เรียบร้อย โอ๊ย มาอีกตัว ตายดิวะ โอ้โห ไม่ตายครับ <laughs> นี่แหละครับผม ข้อเสีย ยิงไกลๆเลย damage เบาชิบหายเลย มาดิ โอ๊ย อือหือ โอ้โห จบพอดี ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับปืน M สิบสาม นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงครับ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม ส่วนตัวนะครับ ผมคิดว่ามันก็ยังเป็นปืนที่เล่นได้ดีพอสมควรครับ ก็ถือว่าสู้ปืน Vanguard ได้เลยนะครับ ในบางจังหวะนะครับ นั่นแหละครับ ปืนทุกกระบอกนะครับ มีข้อดีข้อด้อยแตกต่างกันไปนะครับ มันอยู่ที่ว่าเราจะรีดศักยภาพปืนนั้นออกมาได้ดีขนาดไหนนะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม จบๆ